ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอน
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิหาพวกผม อารัธนาศีลนะครับผม มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ
ธัมมสวนากาโรอะยัมภทันตา ธัมมสวนากาโรอะยัมภทันตา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหโอชาจะโภชนิยานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะโบเพจะกตติปาปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆเครื่องสังฆทาน พร้อมของบริวาร ทั้งหลายสังฆทานี้สปาริวารานี้ ปฏิคันหาตุ อามหากังเจ้าครับผมเอาเอาผมเอาน้ำด้วยนะครับผมเอาของสังฆทานไว้นี่แหละ นะครับผม นะครับเดี๋ยวไปร่วมกันถวายไปจับโต๊ะถวายพระทหารแด่พระคุณเจ้านะครับ ครับผมนั่นแหละครับ โอ้จะขอปัจจัยห้านะ ของเจ้านั้นเสร็จแล้ว
จับจับจับโต๊ะเนี่ย
มานะครับ
เออ上吃饭先啊。
เราต้มเนี่ย
พอฉันเสร็จแล้วก็
เรือประมาณนี้
จบก็จบนี่ไง คนละอันกันเลยจบ
เอามาที่อนุโมทนาสาธุ
ครับผม
อธิษฐานเอานะ ใช่ อยู่กับบอสอยู่กับบอส มาไหว้กันยัง ไหว้ยกไหว้ อยากได้บุญก็มา ยกขึ้นใครอยากได้บุญก็มา
เก็บได้เลยนะครับเลยครับผม
อันนั้นเก็บได้เลย
เก็บได้เลยครับ ครับให้บอกคุณเจ้าท่านเดินเข้าได้
ได้จบไม่เลิก
ครับ ครับผมเก็บได้เลยพอท่านฉันตรงนั้นเสร็จแล้วท่านก็จะให้ น้ำมีเนาะ
มีแล้ว
ครับ
อันนี้ใส่ใส่เนี่ย
ใส่แล้ว
ใส่ก็วางไว้ก่อน
เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ
ใกล้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเลิกอีก
ไม่ไม่พอหรอกตักน้ำ
ที่ป้าย
ป้าย
ป้าย
ป้าย นะครับ
还没有
เลยครับผม
中个话对啊，哎哎没烟，你逛啊，烟老来就南家哦，非头啊，还记得。
ครับเชิญครับ นี่นะครับโอเคครับผม
ที่เหลืออย่าลืม
เชิญครับ
ที่กดน้ำ
ดูนะครับยังเหลืออีกหลายองค์ยังไม่ได้ประเคนครับผมครับเชิญครับเชิญท่าน ครับผม เชิญครับ ครับผม คุณที่ทำเป็นคุณ นะครับต่อไปคุณเจ้าก็จะ ให้พรครับผมเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรจากคุณเจ้านะครับผม
วสาพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกอาโคปัสเมสุเขอาเคสังเคปัสสนานังบุญญาเขเตอนุตเรอาคสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญาอาคาปะโตปะโมทติเตชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพพังบุญเทจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียงคาโนอาเวนัสทาโสทิภาวันตุเต
แต่ต่อไปขอกราบทุกท่านกราบอาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนสังฆังนะมามิกราบ
โพธิยาโมเลสัพยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอมราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาจังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุมโนสุมโหโตจะสุเย
โอ้เก่งมาก
เฮ้ยแห่แห่
นั่งก่อนนะ
แห่
นั่งก่อนมาก
สอบสอบ
好。
เที่ยวก็ทำ
ไม่เป็นไร
เจ้าหญิงเงียบนะคะเจ้าหญิงน้อย เจ้าหญิงน้อย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอน ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ